สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับช่องสาวยูบ้านนา channel คือเก่าเนาะ วันนี้สาวยูพาท่านผู้ชมมาเลาะบึ้ง เอ่อการเกษตร ผสมผสานท่านผู้ชมอยู่ทางลาวเฮาอยู่แถวบ้าน ใกล้กับบ้านสาวยูนี่แหละเนาะอยู่ที่บ้านลักเก้า บ้านลักเก้าเมืองมหาชัยนะท่านผู้ชมแขวงคำม่วน ไกลจากบ้านสาวยูอ่าประมาณสองกิโลนะท่านผู้ชม มีครอบครัวหนึ่งเขาเจ้ามีเฮ็ดการเกษตรแล้วก็เจ้าก็นอนอยู่นี่เลยปลูกผัก เลี้ยงสัตว์แล้วก็เฮ็ดนาเนาะท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันเขาเจ้า ปลูกพืชปลูกผักหยังแหน่แล้วก็เขาเจ้าใช้น้ำหยังเนาะท่านผู้ชม อ่าเพราะว่าแถวนี้มันเป็นน้ำอ่า มันจะบ่จังมีสายน้ำใหญ่ เป็นบ้านแห้งแล้งแน่แหละเนาะถ้าบ่บ่กันน้ำบ่คั่นน้ำไว้ก็บ่มี ไปมาเบิ่งนำกันเขาเจ้าใช้น้ำหยังเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ท่านผู้ชม นี่คือน้ำที่เขาเจ้าใช้การเกษตร การปลูกผักเลี้ยงสัตว์เขาเนาะ นี่เลย เขาเจ้าตันน้ำห้วยไว้ท่านผู้ชม เดี๋ยวๆเขาเจ้าตันน้ำห้วยไหม มันก็จะได้ใช้ตลอดแล้งตลอดผลเลยเพราะว่า มันมีดำเจ้าเด้ซะ ปีกายนี่เขาเฮ็ดนาแซงนะไผก็ดูดขึ้นดูดขึ้นเนาะ แล้วน้ำมันแห้งมันบ่พอใช้ปีนี้เขาเจ้าเฮ็ดคนเดียวเขาเจ้าใช้คนเดียวเขาเจ้า มันก็เลย มี น้ำใช้พอเพียง เขาเจ้า กันนั้นไว้น้ำไว้นี่ท่านผู้ชมคักอีหลี ไว้ทั้งใช้การเกษตรทั้งใช้ อาบใช้ใช้ ล้างถ้วยล้างบ่วงได้เด้เพราะว่ามันมีดำดำครอบครัวเนาะอยู่ท่านผู้ชม เด้เขาเจ้าปลูกผักเลี้ยงสัตว์ แล้วสาวยูจะพาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งเนาะเขาเจ้าเลี้ยงหยังแหน่แล้วก็ ปลูกหยังแหน่เนาะท่านผู้ชม ธรรมชาติงามหลายในบ้านสาวยูท่านผู้ชมเอ้ย มีแต่ภูเขาอ้อมรอบเลยเนาะ ไปทางใดก็มีแต่ภูผาป่าไม้เด้ยามฤดูฝนแห้งงาม อันนี้มันฤดูแล้งมันแห้งแล้งแน่เนาะ มีดินดอนตอนหญ้า กว้างขวางแบบนี้ก็พอมาลงทุนเฮ็ดอยู่ นอนอยู่ไร่อยู่นาเลยปลูกเถียงปลูกตูบน้อยๆเนาะ อันนี้ก็ได้แต่ฤดูแล้งท่านผู้ชมถ้าเป็นฤดูฝนก็น้ำท่วมแถวนี้นะ เขาเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดเฮ็ดได้แต่ฤดู เดียวฤดูเดียว กลับมาอีกครั้งท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็น น้ำนี่ไหลออกมาจากถ้ำเลยท่านผู้ชม แล้วเขาก็กั้นน้ำไว้นี่ เฮ็ดกั้นน้ำไว้เนาะท่านผู้ชม นี่คือ นาเขาเจ้า น้ำมันซึมเข้าเจ้านั้นเขาก็ดำมันบัดกามันได้เลย กามันได้ที่แล้วเขาเจ้าก็ดำแล้วท่านผู้ชม แล้วเจ้าก็จะขุดคลองน้ำน้อยๆเนาะ เพื่อให้มันไปฮอดบ่อน ไร่นาที่มีการปลูกผัก ไร่นาที่มีการ เกี่ยมจะดำนาเนาะท่านผู้ชม ผาหน่วยนี้งามขนาดท่านผู้ชมเวลาเราขับรถออกมาเส้นทางใหญ่แนมเข้ามาก็จะเห็นว่าผาหน่วยนี้งามเป็นพิเศษ โอ้คักอีหลี เออเสี่ยวยูจะพาท่านผู้ชมเลาะ เลาะชม เข้าไร่เข้านาเขาเจ้าผัก หญ้าสีชอมเขาปลูกแนวใดเฮ็ดจั่งใดเนาะ ปีกายนี่เขาเฮ็ดนาแซงท่านผู้ชมเขาบ่ได้ปลูกผัก สาวยูก็เลยบ่ได้มาถ่ายท่านผู้ชมเบิ่ง ปีนี้เขาเจ้าเฮ็ดปลูกผัก แล้วก็เฮ็ดนาพร้อม เว้ยมีหอยหอยหอยเชอรี่ท่านผู้ชมเลย งามหลาย โอ้ เนาะธรรมชาติเอ้ยงามเด้ ลมพัดเย็นดีขนาดท่านผู้ชม นี่ สายน้ำ ข้าวเขาก็จะกำลังใหญ่ ข้าวกำลังใหญ่ท่านผู้ชม เขาเจ้าก็มาอยู่เป็นครอบครัวเลยนะท่านผู้ชมเอ้ย มาอยู่เป็นครอบครัวเลยเนาะ นี่ปลูกผัก เขาเจ้าปลูกผักอ่ะ มะเขืออันนี้น่าจะปลูกมะเขือ ปลูกมะเขือแล้วก็ ปลูกหมากสาลี อืม มะเขือหมากสาลีท่านผู้ชมครบหมดเลยผัก โอ้โหมเย็น ไปเสียเด้ แล้วแล้วนะ อืม เจ้าปลูกผัก เขาเจ้าก็จะได้น้ำขึ้นมาท่านผู้ชม ได้ใส่อันนี้ไว้นี่ ได้ใส่อันนี้ไว้แล้วก็ อันนั้น แล้วก็หดท่านผู้ชม เขาเจ้าก็ใช้จ่ายครัวพอสมควรได้จั่งใดละ ปลูกไปละล้าเฮาบ่ครัวก็บ่ได้คือเก่าเนาะ เบิ่งเส้นทาง กำลังแดดจ้าเลยตอนนี้ เดี๋ยวเขาเจ้าก็ปลูกหมักถั่วนำ ปลูกหมักถั่ว ปลูกหมักถั่ว ปลูกหมักแตง ปลูกหมักเล่น ปลูกสาลี ปลูกผักกาดซ้อม อ่า ปลูกผักสลัด ผักหอม ผักบั่ว โอ้ย หลายอย่างนะ มีฮอดหมักแป๊บ หมักแป๊บ มีหมดเลยท่านผู้ชม เขาเจ้าปลูกนี่ นอนอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา มันละสุดยอดอยู่ในนี่ท่านผู้ชม มีรถจักร เออ รถจักร รถคู่ใจหนึ่งคัน แล้วก็โอเคเลยแหละ เดี๋ยวเขาเจ้าเลี้ยงไก่ ไปเฉยเฮ้ย ขี่รถไถ ไว้เถอะเนาะ ว่าเรื่องขี่รถไถนี่เนาะ เบิ่งไก่พันธุ์เขาเจ้า มีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้ นั่น เจ้าเลี้ยงไก่ท่านผู้ชม มีไก่งอกไก่งวงมีครบหมดเลย นี่ไก่งวง เลี้ยงไก่งวง เป็ดก็มีโอ้ บ่ไหวห้ำท่านผู้ชมเอ้ย โลหนึ่งห้าพัน สมมุติเลี้ยงหลายไปนี่ยังติ๊ก อันใดจักหมู อันใดจัก เป็ด โลหนึ่งห้าพันนี่ โลเดียวเนี่ยบ่ได้พอดอกซ้ำนี่ ระดับสี่ห้า เกลือเทื่อหนึ่งระดับสามโลขึ้นไป เป็นมื้อหนึ่ง เกลือเช้าแรงเนาะ เฮาขังไว้บัดนี้แฮงเต็งนี่แฮงเปลือง ถ้าบ่ขังมันผัดมันจะออกไปกินผักเขาเจ้าเนาะ โอ้ ภูผาป่าไม้ งามหลาย โอ้ คักอีหลี อ้าว เขาเจ้าเอามันไปขายแล้วบัดนี้ท่านผู้ชม เอามันไปขายแล้ว ขึ้นไปก่อนไหมละ จะได้ตกเลย เอามันไปขายแล้ว โอ้ บ่ใช่หมวกเลยบ่เฮ้ย บ่ใช่หมวกเลยบ่
ได้ได้
<laughs> เอ้ไปขายมันแล้วบัด ได้มันขายแล้วเอามันไปขายแล้วบัด คักคักคัก รถไถยังไม่ใหม่อยู่ เครื่องยังดีอยู่ท่านผู้ชม โอ้คักไอ้เลย อันนี้บ่ไปน้ำเขาบ่ ธรรมชาติงามงาม หาเสียได้ความสุขแบบนี้ อยู่ไปนี่แหละมีความสุขท่านผู้ชมไป อยู่ให้อยู่นะ ไปแล้วไปน้ำเดียวบ่อันนั้นก็ดี โอ้งามไอ้ดี เออบายบาย บายบายแล้ว โอ้ยมีคนโอนซาท่านผู้ชม นี่โอนซาสองพี่น้องจะเพิ่นแล้วนี่เพิ่งคักละ นี่พากันลิ้นโอนซาสองคนจะเพิ่นแล้วนี่ สองคนที่ขึ้นรถไถอะไร คักไอ้นี่โอ้ยงาม น้ำบ่ท่วมจะแห้งคักเขาแห้งสิอยู่ คักเลยเบิ่ง คู่มือในเศรษฐกิจผัก อยู่บ้านชาวยูแพงขนาด ห้าพันกีบได้แต่ผักผักบัว กับผักหอมน้อยเดียวเนาะบ่ได้ได้หลายเลยท่านผู้ชม เขาเขามีพื้นที่แบบนี้นะปลูกแบบนี้นี่ มันก็ได้เงินเนาะท่านผู้ชม มักแตงก็โล สองสามมากก็ได้โลนึงแล้วถ้ามันมีน้ำหนัก เดี๋ยวนี้เราพักสลัดกำลังมาแห้งท่านผู้ชมเลย สามสี่เออ สามหัวเจ็ดพันสามหัวเจ็ดพันกีบถ้าซื้ออยู่ห้านเอาซื้ออยู่ตลาดตอนเช้าละสามหัวห้าพัน ถือว่า ถ้าว่าหนาหนึ่งปลูกยาวได้ระดับแสนปลายไปเลยนี่ โอ้ถือว่าคักไอ้ดีท่านผู้ชมอะ มาเบิ่งนี่บ่เป็นตาเบื่อเลย คักคักคัก นี่แหละ โอ้บ่ไหวรถหลายย่าน เฮารถน้อยๆรถ อันนั้นในแห่งเต็กและรถใหญ่ท่านผู้ชม ทางเส้นนี้อันตราย เขาขับรถบ่ได้ฮู้กฎจราจรได้เฮาได้หลีกเอา รถใหญ่ไปเตียบางเทื่อนี่แซงกันสามคันทางน้อยๆนึง เออ นอนไร่นอนนาแล้วสุดอยู่หั้นละความสุขเนาะท่านผู้ชม อ่ะมาวันนี้สาวยูจะขอจบคลิปเนาะจะเฮ็ดคลิปสั้นๆให้ท่านผู้ชมเบิ่ง จักหน่อยท่านผู้ชมจะเบื่อนะท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวยูเด้อขอมกขอบใจหลายๆสำหรับคอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้สาวยูผ่านมาเนาะ พบกันใหม่คลิปต่อไปเด้อ